ในวิดีโอนี้เราจะอธิบายเกี่ยวกับเมนูลงทะเบียนพนักงานค่ะ ซึ่งอยู่ในจัดการ บัญชีเงินเดือน หัวข้อตั้งค่า ลงทะเบียนพนักงานค่ะ เมนูดังกล่าวเป็นเมนูลงทะเบียนพนักงานทั้งหมดที่บริษัทจะต้องทำการจัดการบัญชีเงินเดือน เมื่อเข้าสู่เมนูแล้ว สามารถลงทะเบียนพนักงานทีละคนแบบโดยตรง ได้ที่ปุ่มสร้างด้านล่างตรงนี้ค่ะ และถ้าหากคลิกที่ปุ่มเว็บอัปโหลด ECOUNT จะสามารถลงทะเบียนพนักงานได้เช่นกัน แต่ว่าจะไม่ใช่การลงทะเบียนทีละคนนะคะ แต่เป็นการลงทะเบียนแบบกลุ่มได้หลายคนในทีเดียว สามารถดาวน์โหลดตัวแบบ Excel เพื่อทำการกรอกข้อมูลได้ง่ายขึ้น แล้วคัดลอกมาวางในหน้าเว็บอัปโหลด ECOUNT แล้วกดบันทึก อีกทั้งการอัปโหลดข้อมูลผ่านเว็บอัปโหลด ECOUNT ยังสามารถแก้ไขข้อมูลพนักงานได้อีกด้วยค่ะ จะมีรายการให้เราเลือกว่าเราจะต้องการแก้ไขข้อมูลพนักงานในส่วนไหน เมื่อเลือกเสร็จแล้วให้กดคำว่าใช้ เสร็จแล้วให้กดดาวน์โหลดตัวแบบ Excel ใส่ข้อมูลลงในตัวแบบ Excel แล้วก็คัดลอกนำมาวางในหน้าเว็บอัปโหลด ECOUNT จากนั้นก็กดบันทึกเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปเราจะอธิบายเกี่ยวกับฟังก์ชันการตั้งค่ารูปแบบการค้นหา หากคลิกที่ปุ่มค้นหา ก็จะมีรายการที่สามารถค้นหาพนักงานแต่ละคนในรายการพนักงานได้ แต่ถ้าหากต้องการย้ายรายการที่ใช้บ่อยนะคะ มาอยู่ในแท็บทั่วไปตรงนี้ จะสามารถทำได้โดยมาที่ปุ่มตัวเลือกที่ด้านบนตรงนี้ค่ะ กดเลือกรูปแบบการค้นหา ก็จะมีหน้าต่างรูปแบบการค้นหาปรากฏขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เมื่อนำเมาส์ไปวางที่รายการใดรายการหนึ่ง ก็จะปรากฏปุ่มเพิ่มและนำออก หากกดปุ่มเพิ่ม ก็สามารถเลือกรายการที่ต้องการย้ายเข้ามาอยู่ในแท็บทั่วไปได้ค่ะ หรือรายการไหนที่เราไม่ต้องการ ก็สามารถกดนำออกได้เช่นกันค่ะ เมื่อแก้ไขรูปแบบการค้นหาเรียบร้อยแล้ว ให้กดบันทึกค่ะ และในหน้ารายงานพนักงานตรงนี้นะคะ ก็สามารถเปลี่ยนแปลงรายการที่ปรากฏได้ค่ะ โดยมาที่เดิมเลยค่ะ ปุ่มตัวเลือกตรงนี้ เลือกการตั้งค่าแบบฟอร์ม กดรูปแบบใหม่ค่ะ ป้อนชื่อของแบบฟอร์ม จากนั้นกดบันทึกค่ะ ก็จะปรากฏหน้าต่างการตั้งค่าแบบฟอร์มแบบนี้ขึ้นมาค่ะ ซึ่งเราสามารถเพิ่มหรือลบรายการที่เราไม่ต้องการได้ค่ะ ถ้าหากต้องการเพิ่มก็กดที่ปุ่มเพิ่มตรงนี้ค่ะ จากนั้นเราก็สามารถเลือกรายการที่เราต้องการเพิ่มได้เลยค่ะ เราก็สามารถปรับขนาดของรายการได้ตามต้องการเลยค่ะ หรือจะย้ายตำแหน่งก็ได้เช่นกันค่ะ เพียงกดค้างที่รายการ จากนั้นก็เลื่อนเมาส์แล้วก็ไปตามตำแหน่งที่เราต้องการย้ายได้เลยค่ะ และถ้าหากต้องการเปลี่ยนชื่อรายการ ก็ให้กดที่รายการนั้นๆ เสร็จแล้วให้กดที่ปุ่มตั้งค่า ก็จะสามารถเปลี่ยนชื่อที่แสดงได้ค่ะ เมื่อเราตั้งค่าแบบฟอร์มเรียบร้อยแล้วก็ให้กดบันทึกที่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ ซึ่งในตอนที่เราทำการค้นหา ก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะใช้แบบฟอร์มไหน โดยมาเลือกที่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ ก็จะมีแบบฟอร์มที่เราเพิ่มเมื่อสักครู่นี้ปรากฏอยู่ในนี้แล้วค่ะ ต่อไปเราจะมาดูการลงทะเบียนพนักงานแบบรายบุคคลกันค่ะ หากคลิกปุ่มสร้างที่ด้านล่างตรงนี้ ก็จะปรากฏหน้าการลงทะเบียนพนักงานขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ซึ่งในรายละเอียดตรงนี้นะคะ จะเหมือนกับในเมนูรายละเอียดพนักงานจากเมนูทรัพยากรบุคคลเลยค่ะ ดังนั้นสามารถลงทะเบียนในเมนูรายละเอียดพนักงาน หรือในเมนูลงทะเบียนพนักงานในบัญชีเงินเดือนหนึ่งก็ได้ เพราะว่าข้อมูลลิงก์ถึงกันทั้งหมดค่ะ ในหน้าการลงทะเบียนจะมีแท็บซึ่งแบ่งออกเป็น ห้า แท็บค่ะ เริ่มตั้งแต่แท็บทั่วไปไปจนถึงแท็บการตั้งค่าอื่นๆ รายการที่อยู่ในแท็บข้อมูลพนักงาน และแท็บการตั้งค่าอื่นๆ เป็นรายการที่ใช้บ่อย ซึ่งสามารถย้ายรายการต่างๆนั้นมาที่แท็บทั่วไปได้ค่ะ เนื่องจากรายการในแท็บทั่วไป ก็ประกอบไปด้วยรายการที่มาจากแท็บข้อมูลพนักงาน และแท็บการตั้งค่าอื่นๆ เพื่อทำให้การกรอกข้อมูลนั้นสะดวกและง่ายยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งเราสามารถย้ายรายการต่างๆ ได้โดยมาที่ปุ่มตัวเลือกที่ด้านบนตรงนี้ค่ะ เลือกการตั้งค่าหน้า Input จากนั้นก็สามารถเพิ่มรายการเข้ามาในแท็บทั่วไปได้เลยค่ะ แล้วก็กดบันทึกที่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ จากนั้นเราก็กลับมาที่หน้าลงทะเบียนในแท็บทั่วไปอีกครั้ง รายการต่างๆก็จะมีดังที่ปรากฏอย่างนี้ค่ะ ป้อนรหัสพนักงาน ป้อนชื่อ และรายละเอียดต่างๆ จากนั้นถัดมาจะเห็นว่ามีรายการ User Pay อยู่ตรงนี้ เป็นเว็บไซต์ตรวจสอบประวัติเงินเดือนหรือสลิปเงินเดือนที่สามารถตรวจสอบรายละเอียดเงินเดือนต่างๆ เฉพาะรายบุคคลได้ หากเรากดใช้ User Pay ก็จะต้องเลือกภาษาที่ใช้ใน User Pay ค่ะ แล้วก็ตั้งรหัสผ่านให้กับพนักงานคนดังกล่าว เพื่อให้พนักงานคนนั้นเข้าใช้งานใน User Pay ได้ หากจะเข้าใช้งาน User Pay เมื่อมาที่หน้าเข้าสู่ระบบของโปรแกรม ให้คลิกที่ User Pay ที่อยู่ทางด้านขวามือตรงนี้ค่ะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้ว ก็จะปรากฏหน้าเข้าสู่ระบบของ UserPay ค่ะ ในช่องโค้ดให้ใส่รหัสบริษัท ช่อง ไอ ดี ใส่รหัสพนักงานที่ลงทะเบียนไว้แล้ว และในช่อง Password ก็ให้ใส่รหัสผ่านที่เราตั้งค่าไว้ให้เขาค่ะ จากนั้นเข้าสู่ระบบ ก็จะสามารถตรวจสอบประวัติเงินเดือนหรือสลิปเงินเดือนของตนเองได้แล้วค่ะ เรากลับมาที่หน้าการลงทะเบียนอีกครั้ง รายการถัดไปคือที่อยู่ หมายเหตุ ภาพถ่าย แล้วก็ไฟล์ค่ะ ต่อไปเราจะมากันที่แถบข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ ในแถบข้อมูลเพิ่มเติม เป็นแถบที่สามารถตั้งค่ารายการ เช่น ประเภทข้อความ ประเภทตัวเลข ประเภทวันที่ ประเภทรหัส แล้วก็ค่าใช่ไม่ใช่ค่ะ ซึ่งเราได้ตั้งค่ารายการ ชื่อธนาคาร เลขบัญชีธนาคาร ไว้เป็นตัวอย่างค่ะ ดังนั้นหากต้องการเปลี่ยนชื่อของรายการ ให้มาที่ปุ่มตัวเลือกที่ด้านบนตรงนี้ค่ะ เลือกการตั้งค่าหน้า Input คลิกที่แถบข้อมูลเพิ่มเติม จากนั้นก็สามารถเปลี่ยนชื่อของรายการได้ตามต้องการเลยค่ะ ถัดมาเราจะมากันที่แถบรายละเอียดรายได้ตรงนี้ค่ะ แถบรายละเอียดรายได้นี้ เป็นแถบที่ไว้ใส่รายละเอียดเกี่ยวกับรายได้ต่างๆค่ะ เช่น รายได้รายวัน รายได้รายชั่วโมง เงินเดือนประจำ ถ้าหากเป็นพนักงานที่มีเงินเดือนคงที่ ในประเภทเงินเดือนตรงนี้ ให้เลือกเป็นคงที่ค่ะ ซึ่งรายได้ก็จะปรากฏแค่เงินเดือนที่ตั้งค่าไว้เป็นคงที่ค่ะ แต่ถ้าหากเป็นพนักงานรายวัน หรือรายชั่วโมง จะต้องเลือกประเภทเงินเดือนเป็นตัวแปรค่ะ เมื่อเลือกตัวแปรแล้วรายได้รายวัน แล้วก็รายได้รายชั่วโมงจะปรากฏขึ้นมาที่ด้านล่าง อิงตามการตั้งค่าของรายได้ค่ะ ในส่วนของความถี่เงินเดือนตรงนี้ก็สามารถเลือกได้ค่ะ โดยวิธีการลงทะเบียนก็คือ กดที่ปุ่มแว่นขยายตรงนี้ ก็จะปรากฏความถี่เงินเดือนที่เราเคยลงทะเบียนไว้ค่ะ หากต้องการสร้างใหม่ให้มากดที่ปุ่มใหม่และแก้ไขตรงนี้ กดสร้าง แล้วก็ระบุรหัสประจำของเงินเดือน แล้วก็ชื่อความถี่ของเงินเดือน เสร็จแล้วก็กดบันทึกได้เลยค่ะ ซึ่งในความถี่เงินเดือนนี้ จะเชื่อมกับการสร้างบัญชีเงินเดือนค่ะ เมื่อเราทำการสร้างบัญชีเงินเดือน ก็สามารถสร้างบัญชีเงินเดือนตามความถี่เงินเดือนได้ค่ะ กล่าวคือ เป็นการแยกการคำนวณเงินเดือนเฉพาะพนักงานตามความถี่เงินเดือน เช่น บริษัทต้องทำบัญชีเงินเดือนแยกต่างหากสำหรับพนักงานรายวัน รายเดือน และรายชั่วโมง สามารถลงทะเบียนความถี่เงินเดือนเป็น รายวัน รายเดือน รายชั่วโมงอย่างละหนึ่งรายการ ดังนั้นในตอนที่ทำบัญชีเงินเดือน ก็สามารถทำบัญชีเงินเดือนโดยเลือกประเภทความถี่เงินเดือนได้ค่ะ ต่อมาจะเป็นการใส่จำนวนเงินในแต่ละรายได้ค่ะ ในรายการรายรับคงที่ จะเป็นพนักงานที่มีรายรับคงที่ในทุกๆเดือน แต่ถ้าหากว่ารายรับเป็นรายรับที่ไม่คงที่ ที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดทุกเดือน สามารถเว้นว่างไว้ไม่ต้องใส่ข้อมูลก็ได้ค่ะ ในส่วนของค่าจ้างรายวัน ใช้ในกรณีที่ทำงานเป็นพนักงานรายวัน และในกรณีที่ทำงานเป็นรายชั่วโมง ถ้าทำงานล่วงเวลาเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง ก็สามารถป้อนค่าจ้างรายชั่วโมงในช่องค่าจ้างรายชั่วโมงได้ค่ะ นอกจากนี้ หากมีจำนวนเงินที่ถูกหักเท่ากันในทุกๆเดือน ให้ป้อนจำนวนเงินนั้น หรือหากจำนวนเงินที่ถูกหักเปลี่ยนแปลงทุกเดือนก็ไม่จำเป็นต้องป้อนค่ะ เพราะถ้าหากมีรายได้หรือการหักที่เปลี่ยนแปลงในทุกๆเดือน ในตอนที่เราทำบัญชีเงินเดือน เราสามารถใส่จำนวนเงินโดยตรงได้เลยค่ะ และในส่วนของรหัสบัญชี หลังจากคำนวณเงินเดือนของพนักงานในบัญชีเงินเดือนแล้ว จะต้องระบุบัญชีที่ต้องจ่ายเงินเดือนของพนักงาน เพื่อจัดการกับสลิปเงินเดือนในด้านบัญชีค่ะ